สู่ท่าครอบบ้านะคะ คว่ำสะโพกลง วางหลังเท้าราบลงค่ะหน้าอกเชิดขึ้น ยกลำตัวขึ้นหาเพดานมองหาเพดานหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่ะ กดหลังกดหน้าอกลงไปสู่ท่า Puppy Pose นะคะสะโพกอยู่ด้านหลังนะคะพยายามกดหน้าอกให้ติดพื้นนะคะมือสองข้างยืดไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุดหายใจออกยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้ว เข่าอกค่ะเอ่อเข่าอกคางติดพื้นค่ะ แล้วยืดลำตัวขึ้นสู่ท่าคอบบ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นลดลำตัวลงค่ะให้ชิดติดกับพื้นนอนคว่ำเลยค่ะ เอามือประสานกันด้านหลังค่ะเหยียดแขนตรงๆหมุนหัวไหล่เปิดหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยกตัวยกแขนขึ้นค่ะค้างไว้สามรอบลมหายใจค่ะ หายใจออก มานะคะ หน้าหลังติดพื้นค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยกแขนยกขายกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ค่อยๆลดตัวลงค่ะ เราจะต่อกันในท่าคอบรานะคะเอามือวางที่ขนานหน้าอกค่ะหายใจเข้าหายใจออกยกลำตัวขึ้นค่ะใช้มือดันลำตัวขึ้นมาค่ะมองขึ้นหาเพดานค่ะสู่ท่าคอบบ้านะคะปลายเท้าราบ กับเสื่อนะคะ ครบแล้วแล้วลดตัวลง จากนั้นเอาข้อศอกขวา วางพื้นด้านหน้าค่ะ มือซ้ายจับปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึก เอามือขวาวาง ด้านหน้านะคะเอาหน้าผากวางที่มือขวาค่ะแล้วกดเท้าซ้ายลงหาสะโพกค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะเอาแขนซ้ายมาวางไว้ด้านหน้าทำมุมเก้าสิบองศาแล้วเอามือขวาไปจับที่ปลายเท้าขวาดัน ดันเท้าเข้าหาสะโพกนะคะ กลับไปวางศอกกับพื้นไว้ด้านหน้าค่ะเราจะทำ baby cobra นะคะทำมุมเก้าสิบองศาค่ะ ยกอกขึ้น ขึ้นทางนะคะมองตรงไปด้านบนค่ะเป็น baby cobra นะคะ ครบลมหายใจแล้ว ขอท่า cobra อีกรอบนึงนะคะลดตัวลงวางข้างหน้าอกค่ะหายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกยกอกขึ้นหาเพดาน ค้างไว้สามสองหนึ่งค่อยๆลดตัวลงกับพื้นค่ะ ต่อไปเราขยับตัวนอนหงายค่ะ จากนั้นค่ะยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาตรงๆนะคะ แบบนี้นะคะเกร็งหน้าท้องค่ะ ขอขยับขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วเอามือประสานกันไว้ที่เอวเราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้นชี้หาเพดาน ชี้ขึ้นตรงๆนะคะ แล้วค่อยๆเดินเท้าไปข้ามศีรษะไปค่ะ ให้เท้าแตะถึงพื้นนะคะพยายามยืดตัวให้ตรงขาให้ตรงนะคะค้างไว้ค่ะ มือ support หลังอยู่นะคะ ครบลมหายใจแล้ว ค่อยๆเอามือประสานกัน วางไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะถ้าใครรู้สึกว่าไปต่อได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ไหวก็เอามือประสานไว้ที่ด้านหลังค่ะแล้วค่อยๆยกขากลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้ขัดสมาธิเลยนะคะเอาขาขวาเข้ามาแล้วเอาขาซ้ายขัดไปค่ะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะเราจะยก หัวเข่าขึ้นหาเพดานค่ะค้างไว้สามสองหนึ่งค่ะค่อยๆทิ้งสะโพกลงนะคะ ค่อยๆนะคะอย่าลงแรงนะคะอยากให้สะโพกโดนพื้นแรงๆนะคะเดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ แล้ว หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆกอดเข่าเข้ามาหาอกนะคะ ใหม่สามสองหนึ่ง คลายเปลี่ยนข้างนะคะเมื่อกี้ขาขวาอยู่ข้างบนเนาะต่อไปเอาขาซ้ายอยู่ด้านบนแล้วเอาขาขวาขัดนะคะ แล้วเอามือสองข้างจับหัวเข่าแล้วดันเข้าหาลำตัวค่ะ ดันเข้าแบบไหนก็ได้นะคะเอาเท่าที่รู้สึกสบายนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งค่ะ คลายค่ะคลายขาค่ะ ทีนี้เอามือประสานกันที่เอ่อเอามือจับที่ข้อเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ เอ่อรอบแรกยกขึ้นสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอย่าเพิ่งยกยกยกขึ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเดี๋ยวเราจะทำรอบสองค่อย ให้กล้ามเนื้อได้ทำวอร์มก่อนรอบแรกเนาะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกหลังกลางหลังล่างขึ้นนะคะสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอย่าเพิ่งเอาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะค้างไว้สามสองหนึ่งวางหลังบนหลังกลางหลังล่างแล้วค่อยวางสะโพกลงนะคะ ต่อไปรอบสองเราจะทำรอบสองนะคะแล้วเราจะพยายามดันหน้าท้องดันสะโพกขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุดนะคะทีนี้ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำเลยค่ะ พยายาม ดันขึ้นให้ได้เยอะที่สุดนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้น เห็นไหมคะว่าเวลาเราดันขึ้นเพิ่มหัวไหล่เราจะ ติดพื้นเพิ่มมากขึ้นใช้หัวไหล่ในการรับน้ำหนักนะคะแล้วก็ปลายเท้าในการรับน้ำหนักนะคะค้างไว้สามสองหนึ่งวางหลังบนหลังกลางหลังล่างวางสะโพกลงกอดเข่าชิดอกค่ะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะ การนวดหลังไปด้วยในตัวนะคะ แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยัง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะบริหารต้นขาในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ เป็นท่าง่ายๆร้อยให้ที่สามารถร้อยท่าให้ทำได้ในทุกๆวันนะคะ จะได้ออกกำลังกายกันได้ทุกวันนะคะ โยคะบำบัดเน้นวินัยคือสิ่งสำคัญการที่สามารถทำได้ในทุกวันจะได้ประโยชน์มากกว่าทำอาทิตย์หนึ่งหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยได้ประโยชน์น้อยกว่าการทำในทุกๆวันนะคะทำทุกๆวันวันละสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นจะได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นมากกว่าการทำนานๆครั้งทำทีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ